ยินดีต้อนรับสู่ ไอ เค Auto Review ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์เชิงลึก ฟีเจอร์ล่าสุด และข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Mercedes-Benz 300SL รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถที่ผสมผสานแรงบันดาลใจจากกลุ่มคลาสสิกเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ Mercedes-Benz 300SL ปี สองพันยี่สิบห้า ฟื้นคืนชื่อเสียงอันโด่งดังด้วยดีไซน์ใหม่ที่สะท้อนถึงตำนาน Gullwing พร้อมเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างประณีต เส้นสายที่โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าทรงดุดันและไฟหน้าเลดอันเป็นเอกลักษณ์ประตูแบบ Gullwing กลับมาอีกครั้งเพิ่มความหรูหราและความเป็นเอกลักษณ์ โครงสร้างตัวรถผลิตจากอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้มีความสมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัดน้ำหนัก ขุมพลังของ สามศูนย์ศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียงเทอร์โบคู่ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาเพียง สามจุดเก้า วินาทีสำหรับผู้ที่ต้องการพลังที่เหนือกว่า Mercedes ยังมีรุ่น เอ เอ็ม จี ที่ให้กำลังมากกว่า ห้าร้อย แรงม้าระบบกันสะเทือนขั้นสูง และพวงมาลัยสี่ล้อช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างราบรื่นและเร้าใจ ภายในห้องโดยสารเต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุค เบาะหนังแท้ตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ ไฟสร้างบรรยากาศแบบปรับแต่งได้ให้ความรู้สึกพรีเมียม แดชบอร์ดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วใช้ระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ใหม่ล่าสุดรองรับคำสั่งเสียงการเชื่อมต่ออัจฉริยะและ เอ ไอ ช่วยเหลือผู้ขับขี่หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลสมรรถนะ ระบบนำทางและฟีเจอร์ช่วยขับขี่ Mercedes ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยสูงสุด โดยติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาเลนเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องรอบคันรวมถึงโหมดขับขี่กึ่งอัตโนมัติสำหรับการเดินทางไกล ด้านความยั่งยืน สามศูนย์ศูนย์ เอส แอล มาพร้อมระบบไฮบริดอ่อนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงโดยไม่ลดสมรรถนะ ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับช่วยให้วิ่งได้ไกลขึ้นและลดการปล่อยไอเสีย Mercedes-Benz 300SL ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ถือเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างเอกลักษณ์ดั้งเดิม ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุคไม่ว่าคุณจะหลงใหลในดีไซน์คลาสสิกหรือสมรรถนะระดับสูง รถคันนี้คือสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์แบบ จบการรีวิวของเราเกี่ยวกับ Mercedes-Benz 300SL ปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวรถยนต์ล่าสุด สเปคและฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ไอ เค Auto Review แล้วพบกันในวิดีโอถัดไป